สวัสดีค่ะ อยู่กับนิด นิดาวรรณนะคะ วันนี้ก็คือพี่อาร์ตเนี่ยชวนนิดมาทำคอนเทนต์นะคะแต่ว่าคอนเทนต์อะไรคะพี่อาร์ต
ครับผม เป็นวิธีการ mix เสียงร้อง ให้เสร็จภายใน 10 นาที
10 นาที คือจริงๆพี่อาร์ตเนี่ยตั้งชื่อช่วงไว้ด้วยนะคะตั้งชื่อคลิปเอาไว้ว่าช่วง
ครับ เอะอะก็ทำคอนเทนต์นะฮะ
เอะอะก็ทำคอนเทนต์จริงๆ <laughs> ก็คือเดี๋ยวเราจะแต่งเสียงร้องกันภายใน
<laughs>
10 นาที ซึ่งเสียงร้องที่เราจะแต่งกันก็จะเป็นเพลงที่นิดอัดร้อง cover มา
ใช่ แต่ก็ที่พิเศษสำหรับคลิปนี้คือจะเป็นการ mix โดยใช้ plug-in ของค่าย Universal Audio ทั้งหมดนะฮะ คือเราเรียกกันว่า UAD-2 นะครับผม
แล้วมันพิเศษกว่า plugin อื่นๆยังไงบ้างคะ
ก็ความพิเศษของมันคือ มันเป็นข้อแรกคือ plug-in มันจะมีฮาร์ดแวร์ที่เอาไว้ ประมวลผลของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะ เราใส่ plug-in เข้าไป ยังไงมันก็ไม่ไปรบกวนกับ CPU น้อยๆของเรานะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือมันก็เราก็สามารถทำงานหนักได้ ข้อ 2 ก็คือว่าเขาจะเด่นเรื่องการจำลองอุปกรณ์ที่เป็นอนาล็อก นึกถึงห้องอัดสมัยก่อนนะที่แบบ มีเครื่อง เติมกำแพงเลยที่เป็นแบบเป็นกล่องๆเป็นปุ่มๆเป็นไฟๆพวกนั้นนะ
ให้เรามาหมุนเองอะไรอย่างงี้ค่ะ
ใช่ครับ ก็สมัยนี้แล้วก็คือว่าเขาก็ จับของพวกเนี้ยมาจำลอง แล้วก็คือถ้าแล้วก็หน้าตา
ค่ะ
interface มันก็เหมือนกับไอ้ที่เป็นฮาร์ดแวร์จริงๆเลย
อย่างนี้ตัว
ครับ
ถ้าเกิดว่ามีอนาล็อกเราก็จะปกติเขาก็จะมาเทียบกับตัวดิจิตอลใช่ป่ะคะคืออย่างนี้มันต่างกันหรือว่ามันดีกว่ากันยังไงคะ
ครับผม ครับ เรียกว่าต่างกันดีกว่า เหมือนเวลาเราทำก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊วนะครับถ้าเลือกระหว่างทำผัดด้วยกระทะเทฟลอนบน เตาไฟฟ้า อันนั้นนะคือดิจิตอล
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราใช้เตาถ่าน
กับ มันก็จะมีกลิ่นถ่านมีแบบกลิ่นไอของมัน
กับกระทะเหล็ก มันสามารถเร่งความร้อนได้ทั้งสองอันแหละอ่าฮะแต่คือถ้าเป็นแบบเตาไฟฟ้าเร่งความร้อนมันก็แค่ร้อนขึ้น
ค่ะ
แต่พอเตาถ่านเร่งความร้อนและใช้กระทะเหล็กเวลาเราสมมติเวลาเราใส่ซอสผัดเข้าไปมัน ก็ทั้งกลิ่นถ่านแล้วก็ซอสที่ไหม้ที่มันไปเคลือบอยู่แล้วคลุกไป
มันก็จะมี character ขึ้นมาจริงๆ
อ่า อ่าฮะคือมันไม่ใช่แค่ร้อนขึ้นแต่ว่ามันแบบมันมีกลิ่นของมัน
เข้าใจแล้วก็คือ
อืม ครับ
ยังไหนๆก็คือโดนหลอกมาแล้วเนาะ <laughs> เราก็จะต้องแบบสงสัยอะไรเราก็ต้องขอถามนิดนึงจะได้มีความรู้ติดตัวกลับไปด้วย
<laughs> ครับ อืมอืม
ถ้างั้นขั้นตอนแรกของเรากับเพลงนี้
ครับ
เราเริ่มกันตรงไหนดีคะ
เริ่มกันจากการฟังก่อนเลยครับ การฟังในรอบแรกนี่คือผมเรียกว่าฟังเพื่อหาปัญหา หรือว่าข้อบกพร่องอะไรที่เกิดจากการบันทึกเสียง อืม
เรามาหากันก่อน
I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me?
ผมก็จะ shape tone มันหน่อยหนึ่งก่อนนะครับ แต่คือ shape tone ที่แรกก็คือการใช้ EQ นี่แหละ แต่ว่าจะเป็น EQ ที่ เรียกว่าปรับให้มันฟังดูเป็นธรรมชาติ แล้วยังไม่ไปเพิ่มความเรียกว่า
อืม
สวยงามให้มัน อันนี้เอาให้มันฟังดูแบบราบเรียบราบรื่นก่อนนะฮะ
อืม
ก็เริ่มต้นก็ใช้ UAD เลยนะครับ ตัวนี้เป็น Brainworx นะครับ Digital V3 ซึ่ง ที่ ชอบใช้ตัวนี้มันเพราะว่ามัน คือมันทำงานได้ละเอียดดีอ่ะ
อืม
มันสามารถตัดไอ้พวกที่เราไม่ได้ต้องการอะไรออกไปได้เยอะนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวเราทำเลย
อ่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อยค่ะว่ามันจะตัดเกลี้ยงแค่ไหน
ครับ เริ่มต้น เสียงร้องมันไม่มีเสียง low ย่าน low อยู่แล้ว เราตัด low cut ออกไป
อืม
Once bitten and twice shy. I keep my distance, but
โอเค มันไม่ไปกระทบอะไรกับเสียงร้อง แต่ว่าไป
ค่ะ
เอาเสียงบรรยากาศออกนั่นเองส่วนนี้คือ อีกเสียงที่ผมได้ยินก็จะเป็น พวก มันเป็นเสียงในโซนนั้นของแบบเวลาร้อง head tone อะมันจะมีเสียงแบบน่าจะมาประมาณ mid low ที่มันมัวๆหน่อยนึงนะฮะ นี้เราจะหา นะฮะว่าย่านไหน
Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still catch.
สังเกตไหมว่าความดีงามของปลั๊กอินตัวนี้เนี่ย
ปลั๊กอินนี้
คือเวลาเราแบบไม่แน่ใจว่าความถี่ไหนอะที่เราได้ยินแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่เราต้องเอาออกอะ
อืมอืมค่ะ
แทนที่เราจะแบบมานั่ง สุ่มหมุนหาไปเรื่อยๆ แต่ตัวเนี้ยมันสามารถแบบพอเรา บิด หมุนไปเนี่ย มันจะโซโล่เฉพาะช่วงความถี่นั้น
อืม ความถี่ที่เราต้องการจะหา
ใช่ แล้วพอเราเจอปุ๊บ มันก็จะง่ายแล้ว เราก็จะเอาตรงนั้นออก
อืม ทำงานง่ายขึ้นเร็วขึ้น
เร็วขึ้น โอเค
Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me?
เจอแล้ว 380 เฮิร์ตซ์ประมาณนั้น เอาออกนิดเดียวไม่ให้เสียความเป็นธรรมชาตินะครับ
Once bitten and twice shy. I keep my distance, but
โอเค สว่างขึ้นหน่อยหนึ่งแล้ว
โอเค
แต่ก็ยังมีอีก นิดหนึ่งที่ต้องเอาออก แต่ไม่อยากจะเอา 380 นี่ออกไปเยอะ เดี๋ยวจะไม่ธรรมชาติ
อืม
มันน่าจะมีอีกสัก ที่หนึ่งนะฮะ ลอง หาดู
Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year. Once bitten and twice shy.
I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby. Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby.
โอเค เดี๋ยวให้เทียบดูนะฮะ
Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me?
ก็เรียกว่ามันก็
มันเคลียร์ขึ้น
ใสขึ้น
ใสขึ้น
นิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็ต่อไป
ขั้นตอนต่อไปค่ะ
ก็คือว่า ปัญหาต่อไปในทุกเสียงร้องและเสียงพูดของทุกภาษา นะฮะก็คือจะมีพวก สอเสือซอโซ่ชอช้าง S
เสียงลมเสียงผึบผับผึบผับ
ชุชชช S H S C H ภาษาจีนน่าจะมีเยอะนะใช่ไหมฮะ
มีเยอะมีเยอะ <chuckles> จริงๆมันก็มีทุกภาษาเนาะ
ครับอ่าฮะ ใช่ฮะ
งั้นเราก็ต้องเอามันออก
มันจะมีปลั๊กอินที่ชื่อว่า De-esser ฮะซึ่งค่าย UAD ก็มีเหมือนกันนะฮะชื่อว่า
อืม
Precision De-esser
มีทุกสิ่งที่เราต้องการจริงๆ <chuckles>
ใช่ครับผม ก็ เพื่อความรวดเร็วเราจะเริ่มต้นที่ preset นะฮะ
เลยค่ะ
ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะฮะการใช้ preset ไม่ใช่สิ่งน่าอาย
เพิ่มความเร็วของเราเพราะว่าเราการันตีเวลาไว้
ครับ
Once bitten and twice shy. I keep my
เราโซโล่ ส่วนที่จะเอาออกไป
<chuckles> ค่ะ
แล้วเราก็หาดูว่าตรงไหนหนอ หาความถี่ คือเราจะเห็นว่า เมื่อไหร่ที่ไอ้ตรงมิเตอร์อันนี้
ค่ะ
ถูกลดคือ gain reduction เนี่ยมันเด้งขึ้นมาแสดงว่าไอ้พวก มันไปโดนพวก สอเสือชอช้างซอโซ่อะไรเงี้ย
อืมันก็เลยเด้งขึ้นมา
คือ มันลดลงไปนะฮะอันนี้เรากลับมาฟัง เสียงอันนี้คือฟังที่เราจะสิ่งที่เราไม่เอาไปแล้ว
ค่ะ
พอเรากลับมาฟังสิ่งที่คงเหลืออยู่ที่เราจะเอานะฮะ
อ้าว
Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year.
มันพวกเสียงเนี่ยเขาเรียกว่า sibilant เนี่ยพวก S H C H อะไรเงี้ย
อืมอืม ค่ะ
มันจะไม่บาดหูมากเกินไปนะฮะ
ก็คือยังหลงเหลืออยู่เป็นธรรมชาติ
ใช่ใช่
แต่ว่าจะไม่เกิน
ส่วนนี้อันนี้เรียกว่าอ่ะ เราเกลี่ยให้ทุกอย่างฟังดูธรรมชาติแล้ว
อ่ะ
นะครับ ก็ หลังจากนั้นก็เราก็จะเริ่มขั้นตอนของการตกแต่งให้มันดู
เราจะเริ่มฟรุ้งฟริ้งแล้ว
ไพเราะ plugin ตัวแรกที่ใช้นะฮะผมจะใช้ compressor คอมเพรสเซอร์ปกติเป็น compress เรา compress อยู่แล้วล่ะ คือกับเสียงร้องเนี่ยคือมันเพื่อทำให้ มันฟังดูชัดถ้อยชัดคำขึ้น เพราะว่า
อืม
เสียงร้องแต่ละคำเนี่ยมันความดังเบามันไม่มันเรียกว่า ไม่เท่ากัน
ค่ะ
นี่เราก็ทำให้มันเรียกว่าใกล้เคียงกันมากขึ้น แต่ว่าไม่ได้ถึงกับเรียกว่าให้มันเท่ากันทุกคำนะไม่งั้นมันจะไม่ธรรมชาติ
อืม
แต่อันนี้คือพอมาใช้ของ UAD เนี่ย คือนอกจากจะทำหน้าที่ของคอมเพรสเซอร์ปกติแล้วเนี่ย มันยังใส่เรียกว่าสีสันของมันนะฮะ คือเสียงมันจะมีความเป็นอนาล็อกขึ้น ลองฟังดู
Last Christmas，雪还在心底，你那时的笑语都充满意义。遇见你是我最痛的美丽，怕今生都无法忘记。Well, it's been a year, it doesn't surprise me. Merry Christmas, I wrapped it up and sent it with a note saying I love you, I meant it. Now.
อันนี้สังเกตว่าพี่ มือหนักไปหน่อย เพราะถ้าเกิด compress เยอะเกินไปมันจะฟังดูแบบอึดอัด
怕今生都无法忘记。Once bitten and twice shy, I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do
โอเคนะครับ ก็แล้วก็ compress มาละ ฟังดูแบบ ลองฟังในเพลงดูสิว่ามัน โผล่ไหมนะฮะ
Last Christmas，雪还在心底，你那时的笑语都充满意义。遇见你是我最痛的美丽，怕今生都无法忘。
นะฮะ ก็คือ มันก็โผล่มาทุกคำอ่ะ มันก็ชัดนะฮะ
อืมอืม
แล้วก็ยังมีเสียงโทนอนาล็อก สังเกตว่ามันไม่ได้แค่ปรับแค่เรื่องเลเวลของคำมันปรับช่วย แล้วมันก็คือเสียงมันจะอุ่นๆ
อืม
warm ๆ แล้วก็เอา character แบบ warm เนี่ยมาด้วยนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเราซื้อฮาร์ดแวร์ก็ ชิ้นหนึ่งก็หลักแสนนะฮะ
อืม <chuckles>
แต่เรามาอยู่ในฟอร์มของ plugin หน้าตาอย่างนี้เลย นะครับ compress ไปแล้ว อันนี้เรามาปรับให้ คือเสียง ร้องเนี่ย ปกติเราจะปรับให้มันเวอร์นิดนึง ให้มันฟังดูแบบ
ค่ะ
ไพเราะ เวอร์ นะฮะ โดยการปรับ เรื่องความถี่นะฮะ ย่าน EQ นะฮะ ก็มันมีให้เลือกเยอะเหลือเกิน แต่ถ้าคิดแบบภายใน 10 นาที ผมจะเลือกใช้ตัวนี้ครับ Mark EQ4 นะครับ ที่ใช้ตัวนี้ชอบที่ว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่า Air Band ก็คือพวกย่านความถี่ สูงสูง
อืม
มากๆ คือตั้งแต่เนี่ย 10 20 ถึง 40 เฮิร์ตซ์เลย คือ 40 เฮิร์ตซ์นี่มันเกิน ความได้ยินของเราแล้วนะแต่ว่า
อืม
มันคือความรู้สึกอะ
เกินหูมนุษย์ละ
อ่าฮะ เดี๋ยวนี้มันปิดอยู่ นี่พี่จะเพิ่ม 40 เฮิร์ตซ์ให้ฟังนะครับ
I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me. Merry Christmas, I wrapped it up and sent it with a note saying I love you, I meant it. Now I know what.
มันมีความ sparkle
อืม
ภาษาไทยคืออะไร <laughs> คือแบบ ซ่า <laughs> อะไรเงี้ย แล้วก็ช่วงย่านเสียงกลางนะฮะตรงนี้
I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby.
เนี่ย 2.5 กิโลเฮิรตซ์เนี่ยเพิ่มขึ้นมาแก๊กเดียวเอง
อืม
มันเป็นย่านที่หูเรา sensitive หูคนเรา sensitive กับย่านกลาง
ค่ะ
ก็เพิ่มมาแก๊กเดียวคมขึ้นมาทันทีเลย
อืม
I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me. Merry Christmas, I wrapped it up and sent it with
นะฮะ ก็ชัดขึ้น
เดี๋ยวนะคะ
ก็ฟังโทนรวม ที่อยู่กับเพลงนะครับ
Last Christmas，雪还在心底，你那时的笑语都充满意义。遇见你是我最痛的美丽，怕今生都无法忘
โอเค พอได้ เดี๋ยวขอเพิ่มย่านโลนิดนึงให้มีความหนาหน่อย
记。Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still catch my eye.
นะฮะ ถ้าเสียงผู้หญิงอาจจะต้องเพิ่มย่านโลหน่อย นะครับ แล้วก็ต่อไปเราก็เริ่ม เข้าสู่โหมดฟุ้งฟิ้งแล้วครับ ก็
อ๋อเมื่อกี้ยังไม่เข้าใช่ไหมคะ
อันนั้นคือปรับโทนหลักของ
อืมเตรียมเข้า อันนี้เข้าแล้ว
โอเคนะฮะ ผมก็จะส่ง เอฟเฟกต์ไปที่ bus 1 ซึ่งเราจะใส่ reverb นะฮะ ตั้งชื่อว่า reverb แล้วกัน vox verb นะฮะ vocal reverb สมัยก่อนมันจะเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยแต่ว่าตั้งโต๊ะ
อืม
<laughs> ตั้งโต๊ะ
เป็นเครื่อง
อ่าฮะ อันนี้เราปรับบนหน้าจอ
Tell me baby, do you recognize me?
มาละมาละฮะ
อืม
ความรวดเร็วนะฮะเราจะปรับจาก preset นะครับ อาจจะฟุ้งมาหน่อยผมลด reverb time ของ
นี่เตรียมฟังความฟรุ้งฟริ้ง
แต่ฟุ้งมากมันจะเหมือนคาราโอเกะฮะ <laughs>
ใช่ <chuckles>
Last Christmas，雪还在心底，你那时的笑语都充满意义。遇见你是我最痛的美。
เทคนิคที่ชอบใช้นะฮะ ก็เราก็จะใส่เพิ่มอีก bus หนึ่งเข้าไป เพิ่ม dimension ของเสียงนะฮะ โดยที่ใช้
อืม
plugin ที่ชื่อว่า Dimension D นะครับของ Roland
โหมีให้เลือกเยอะ
ใช่
มากเยอะมากจริงๆพี่อาร์ต
จริงๆ มันสามารถจัดหมวดหมู่ได้แต่ว่าแบบ
อืม
พี่จำได้แล้ว <laughs> ว่ามันอยู่ตรงไหนก็
มันเยอะจริงจังอ่ะ
ก็ คือมันจะมีแบบคล้ายๆแบบเป็นแบบคอรัส
的美丽，怕今生都无法忘记。Once bitten and twice shy.
คือเราจะผสมเสียงให้มัน ฟังดู
อืม
กว้างขึ้นหน่อย
Shy. I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby.
แต่ผสมเข้าไปนิดๆนะเพราะว่าถ้าเยอะเกินไปมันจะฟังดูเป็นแบบเสียงแบบ เป็นอะไรอะ เบลออะเป็นเหมือนร้องสองเสียงอะนะฮะ
อืม
I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me. Merry Christmas, I wrapped it up.
มันเป็นโหมดฟรุ้งฟริ้งจริงๆด้วย <chuckles> มันเป็นขั้นตอนการทำให้ เพลงดูฟรุ้งฟริ้งขึ้น
ถ้าเป็นเพลงช้าพี่อาจจะใส่ delay แต่นี่คือจะใส่ มันเป็นเพลงกระฉับกระเฉงเราจะใส่แบบ delay แบบให้มันไม่
อืม
delay ไกลๆอ่ะฮะไม่งั้นมันจะฟังดูแบบเป็น ballad ไปหน่อย
อืม
นะฮะก็เป็นเรียกว่าเป็น slap delay แล้วกันครับคือ slap คือเหมือนกับว่าเสียงมันจะ delay จะตามมาทันทีเลยหลังจากที่ เสียงร้องหลักมานะครับ
อืม ตามมาเร็ว
ใช่ตามมาเร็วฮะ ก็ อาวุธลับ ที่คนมองข้ามนะฮะ UAD ตัวนี้ ชื่อว่า Cooper Time Cube นะฮะเป็น delay plugin นี่แหละ แต่พอเรามาใส่ aux นี่เราต้อง solo wait ก่อนนะฮะ Surf Slap Back
I I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me.
อันนี้ยังไม่รู้สึกมากเราต้องจับมันคือเพื่อ dimension ของมันก็คือว่าเราก็แพนเสียงที่เป็น echo ไปซ้ายขวานะฮะ ฟังดู
I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it
แล้วก็อันนี้คือเพื่อไม่ให้มันฟัง muddy เราก็ลดเบสแล้วก็เพิ่มย่านเสียงสูงเสียงย่าน high เข้าไปนะครับ แล้วก็เราก็ลดเลเวลโดยรวมของมันไม่ให้ไปกวนกับเสียงหลัก
I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me. Merry Christmas, I wrapped it up and sent it with a note saying I love you, I meant it. Now I know.
เรา balance ดนตรีขึ้นมาหน่อย คือเมื่อกี้เราจะฟังเสียงร้องชัดๆ อันนี้ลองฟังให้มันดู
อืม
ระหว่างดนตรีกับเสียงร้องเนี่ยมันควรจะ balance ยังไง
Last Christmas，雪还在心底，你那时的笑语都充满意义。遇见你是我最痛的美丽，怕今生都无法忘记。Once bitten and twice shy, I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby.
อันเนี้ยเรียกว่าเสร็จละ อันเนี้ยเสร็จแล้ว เดี๋ยวเอากลับไปเลย
เสร็จแล้วเหรอ <chuckles> ค่ะ
<laughs>
ก็10 นาทีนี้ค่ะ
ครับผม โอเคครับผมก็
อ่ะ ปิดซะหน่อย
ขอบคุณนะครับ แค่นี้แหละ
จบแล้วเหรอ
<laughs> ใช่
อ่ะ ฝากแทนแล้วกันนะคะ 10 นาทีนี้นะคะ
ครับ
ลองไปทำตามกันดูนะคะคือเทคนิคเนี่ยพี่อาจให้ไว้เยอะมากจริง
ครับ
นี่ขนาดเป็นคนที่ก็ทำไม่ค่อยเป็น
ครับ
ก็ไม่ค่อยรู้ศัพท์เทคนิคนะคะ สำหรับคนที่รู้ศัพท์เทคนิคอยู่แล้วน่าจะ
ครับ
แบบได้อะไรไปเยอะมาก
อืม อืม
นะคะ ได้ทริคดีๆเยอะมากลองทำกันดูค่ะ
ครับ ครับ แล้วก็ไม่ต้องกด subscribe ตรงไหนนะครับ เพราะว่าผมนานๆทำทีนะฮะ ก็
<chuckles>
ไว้จะมาแจ้งนะฮะ <laughs> เพราะนั้น
ให้มากดฝั่งนี้แทนได้ไหม <laughs> มากด subscribe นี้แทน
ได้ ครับ
<chuckles>
ครับ แต่ subscribe ที่ channel ของน้องนิดเลยนะครับผม
โอเคค่ะ ไม่ถือค่ะ <chuckles>
ครับผม โอเค
โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
<chuckles>
<chuckles>